เฟน สวัสดีครับเพื่อนๆ ชุดผสมนะครับ เราจะเป็นคู่สุดท้ายนะครับของชุดนี้แล้วนะครับ ที่เป็นสีนี้ นะครับ นี่ครับตัวเมียจะเป็นปอกนะครับ ปอกสีฟ้าสีดำอ่าน้ำเงินดำนะครับ เพราะนั้นพ่อจะเป็นตาดร้อยแม่พนัสก๋อยง่อนนะครับ อ่าเพศผู้นะครับ ตัวนี้ออกสร้อยนะครับ เห็นแทง อ่า สร้อยหลังออกมาแล้วนะครับ ตรง หัวไหล่นะครับ จะเป็นออกสีดูนะครับ ออกเหลืองๆส้มๆนะครับ ตัวนี้นี่ครับตัวผู้นะครับ นี่ครับโครงสร้างดีนะครับ หนาแน่นนะครับนี่ครับ ตัวผู้เนี่ยจะเป็น พนัสตราดก๋อยง่อนนะครับพ่อเป็นพนัสตราดก๋อยง่อนแม่เป็นพนัสก๋อยง่อน นะครับส่วนตัวเมียนะครับนู่นครับ พ่อตาดร้อยแม่เป็น พนัสก๋อยง่อนนะครับนี่ครับผสมกันได้นะครับ ชุดลงเหล่านะครับ ถ้าใดสนใจนะครับ ปิดมาเลยนะครับ ปิดให้เลยนะครับ ไก่พร้อมเดินทาง ครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ